ทุกคนเราอยู่ที่ Not Just Another Cup จ้า นี่ค่ะทุกคนปังๆมากสาทรสิบค่ะทุกคนเลิศอลังการมากเลยค่ะเรามาแต่เช้าเลยทุกคนจริงๆมีชั้นสองด้วยนะฮะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนดูเมนูเขาก่อนไหม เมนูเขาปังมากเลยอ่ะทุกคน หน้าตาดีทั้งนั้นเลยทุกคนดูเมนูเขานะฮะ Not just another cup นะฮะ จะมีแบบแนว recommended ดูหน้าตาสิคะทุกคน หรูหราไฮโซมากนะฮะ วันนี้แขกจะแน่นแต่เช้าเลยทุกคนนะฮะข้างบนก็ มีแขกแล้วนะฮะ นะฮะเลิศมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆเนาะ ค่อยๆเลือกไปทุกคนจ๋าฉะนั้นเนี่ย ทำเลทองมากนะฮะ สาทรสิบค่ะ มันจะเป็นแนวพายหน้าตาดีมากนะฮะ เครื่องดื่มก็หน้าตาน่ารักมากเลยทุกคนดูสิโอ้ยคัดเลือกมา แต่ละเมนูเลิศๆนะฮะ สุดยอดเลยฮะ ทุกคนต้องมานะฮะ โอ้ดูสิหน้าตาดี ที่จอดรถกว้างขวางมากทุกคน นี่ฮะสาทรสิบนะฮะ โอ้ยอลังการเวอร์วังฮะ เข้าทางนี้ก็ได้ครับทุกคน นี่ฮะ สาทรนะฮะสถานีรถไฟฟ้าเซนหลุยส์ทุกคน บรรยากาศด้านนอกก็มาจ้ามีต้นไทร สักใบใหญ่นะฮะทุกคน ด้านนอกจะเป็นแนวนี้ฮะทุกคน ด้านนอกสบายๆด้านในแอร์ฉ่ำๆนะฮะทุกคนเลิศมากนะครับ จำง่ายๆสถานี บี ที เอส นะฮะ ฝั่งเลขคู่เลย สี่แยกสาทรนะครับราชนครินทร์แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยสิบนะฮะ บี ที เอส เซนหลุยส์จ้ะทุกคน ลูกค้าจะเข้าตลอดเลยนะฮะทุกคน นะฮะเมนูดูๆนะฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนน่าทานไหมของจริง ไม่อิงนิยายนะครับ
You know Mori has nice food, ah.
ทุกคนนี่ นะฮะ เดี๋ยวเรามาทานกันทุกคนจ้ะเรานั่งข้างนอกบ้างนะฮะเพราะว่าข้างในเนี่ยคนจะแน่นเราขออนุญาตมาข้างนอกจะได้พูดเสียงดังได้เสียงจะได้ไม่ตีกันเลิศมากเมนูอลังการปังงานสร้างมากๆเลยทุกคนดูสิ โอ้ยนี่คือ not just another cup ทุกคนจ๋า จ้ะ โอเคขอบคุณมากลูก อันนี้ในเมนูนะทุกคนเดี๋ยวมาดูของจริงจ้ะ นี่ตรงปกมากๆทุกอย่างตรงปกนะฮะ นี่ ตรงปกมากเลยทุกอย่างทุกคนจ๋านี่ดูเมนูนี้ Turkish Eggs นะฮะ อันนี้จะเป็น เอ่อนี่ French toast with sauce เอ่อ seasonal fruit ก็คือเป็นผลไม้ตามฤดูกงฤดูกาลเหมือนมากตรงปกสุดๆทุกคน นี่ทุกคนนี่ในในปกเมนูนะฮะ เรามาดูตัวจริงของนี่ฮะตรงปกทุกอย่างเลยทุกคน ดูสิทุกคนนี่ ตรงปกไหมนี่นี่ขยับมานี้ ตรงปกมากทุกคนเห็นไหม เลิศมากนี่สาทรสิบค่ะทุกคนจ๋าข้างในคนแน่นๆปังๆมาตลอดเลยนะฮะ ทุกคน นะฮะเลิศมาก อี พี สองแล้วใช่ไหมต่อตามให้ทุก อี พี นะทุกคนนะ อืมดูหน้าตาสิฮะ เลิศมากสาทรสิบ not just another cup ค่ะทุกคนชื่อเท่ๆเก๋ๆเมนู breakfast all day ค่ะทุกคน อยากให้โลกรู้ว่าหน้าตาดีอร่อยแซ่บแน่นอนหน้าตาแบบนี้เรียกน้ำลายดูก็อิ่มแล้วค่ะอาหารตาอาหารสมองแล้วก็ครบเอ่อห้าประสาทสัมผัสนะเสียงเพลงเพราะๆบรรยากาศดีๆแล้วก็อาหารหูอาหารตาอาหารพลังใจสุขภาพเนี่ยครบถ้วนมันจะพูดยังไงตื่นเต้นมากเพราะว่านี่คือเป็นอีก one of the best นะฮะคาเฟ่ in Thailand อยู่ที่สาทรเซนต์หลุยส์ บี ที เอส ค่ะสาทรสิบทุกคน สาทรสิบทะลุสีลมคอนแวนต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาได้เลยนี่ฮะเรานั่งข้างนอกนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรากินก่อนเดี๋ยวจะหายเย็นนะฮะทุกคน